สวัสดีครับ อันนี้ให้ชมพระหลวงพ่อเงินบางคลาน อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยม รุ่นแรกๆของท่าน อันนี้เป็นเนื้อทองผสม และไอ้นี่เนี่ยส่วนผสมของเนื้อเนี่ยฮะ จะไม่ละลายเข้ากัน จะแยกส่วนอยู่นี่มีขาวเนี่ยมีสีทองเนี่ย สีออกขันลงหินฮะ เหลืองอมเขียว ชมฮะ เนี่ยฮะ เดี๋ยว เนี่ยท่านชมฮะ จะมีผิวกร่อนนะฮะ นั่นนะฮะ สนิมขึ้นนะขึ้นเดี๋ยวจะโทษ จะมีคราบผิวไฟ คราบขี้เบ้าเนี่ยฮะ แล้วผิวจะกร่อนนั่นนะฮะ นั่นนะฮะ นั่นนะดูสนิมที่เกิดขึ้นนะฮะ ผิวก็จะกร่อน เป็นสนิมเนี่ยฮะ ด้านโดมชมฮะเนี่ยฮะ เนี่ยครับ หลวงพ่อเงินบางคลานครับ ผิวไฟเนี่ยฮะ ในซอกนี่แหละ จะเห็นมีทั้งผิวไฟและคราบขี้เบ้าอยู่ในซอก เนี่ยครับ ท่านชมฮะ อันนี้จะเป็นพรายเงินเนี่ยฮะ เนี่ยนะเนื้อเนี่ยออกขาว ออกสีเงินฮะ เพราะอันนี้เป็นทองผสมโลหะ การหลอมตัวของโลหะเนี่ย อาจจะยังไม่เข้ากันดีเนี่ย เนี่ยฮะ ทำให้ดูง่ายขึ้นฮะ เนี่ย ลักษณะเป็นทองผสม นี่ท่านชมเนี่ยฮะ สนิมเนี่ย ที่เกิดขึ้นเนี่ยฮะ แล้วจะมีคราบขี้เบ้า แล้วก็จะมีเม็ดทรายที่ฝังอยู่ในนี้คราบขี้เบ้าฝัง อันนี้ฮะ นี่พรายเงิน หรือสีออก ผิวออกสีเงินนี่ฮะ สีขาว สีเงิน เนี่ยครับ หลวงพ่อเงินบางคลานครับ นี่ยุคแรกๆท่านนะ พิมพ์นิยมนี่ท่านชมด้านล่างท่าน นี่ฮะพรายเงินยังอยู่เนี่ย มีเม็ดทรายนั่นแหละ แล้วมีคราบขี้เบ้า นี่นะท่านชมฮะ ตะไบก็จะค่อนข้างหยาบ อันนี้เขาอยู่ในเคียนหมากเขาเลยครับเนี่ยพระที่ได้มาเนี่ย นี่ดูด้านล่าง เดี๋ยว เนี่ยครับ ไม่ค่อยชัด กล้องไม่ค่อยซูม เนี่ยครับ เนี่ยฮะดูเนี่ย หูนี่ดูเนี่ย หล่อไม่เต็มครับเนี่ย ดูง่ายขึ้นนะโอเค ครับหลวงพ่อเงินบางคลานครับพิมพ์นิยมครับ